Ombak nan bayu siulan melambai, perang selesai menentu hari usai.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโดรา เอ๊ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิวนันท์ทรงนาศึก ชั้นม หนึ่ง สิบห้า เลขที่ สี่สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัสวีนีหามะ ชั้นม หนึ่งทับสิบห้า เลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ
Hey guys ชื่อเด็กหญิงซุนฟายุนุ ชั้นม หนึ่งทับสิบห้า เลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
안녕하세요 저는 시티아사무사만입니다 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุติอาสมุสามันค่ะ เลขที่ เจ็ด ชั้นม หนึ่งทับห้า ค่ะ บาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริกิจเจลออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสิบห้าเลขที่ยี่สิบเจ็ด
มึงมีคนน่ะ
โอ้ยแตกแล้วนะโอ้ยเอาชอบไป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 แตกแล้วนะ
เออ นี่ว่าแต่พรุ่งนี้มีสอบคณิตนี่หว่า
สอบอะไรอ่ะ
นี่ไง การแก้สมการ
เฮ้ย เรายังไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวไปหาพวกนั้นกันไป
ไป
อะไร ตาย
แกก็ทำฉันตายแล้วเนี่ย
ใช่ฉันก็ตายเหมือนกัน
ใจเย็นก่อน พวกแกรู้หรือยัง พรุ่งนี้มีสอบคณิต
ฮะ พรุ่งนี้แล้วเหรอ แกต้องช่วยเรานะ เรายังไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ช่วยเราหน่อยนะเราขอร้องเขาช่วยเรา
พอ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 ทั้งสองคนเลย เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่เล่นเกม ดูสิเนี่ย พวกแกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ มามาเดี๋ยวเราสอนให้ เนี่ย การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว มีสมบัติการบวก การลบ การคูณ
การหาและก็สมบัติการแจกแจง หนึ่งสองสามค่ะ
สมบัติการบวกคือการ
Break the rules, ride or die, she gon' go, I'm gon' judge, she finesse. I pipe up, she take that, put in overtime.
อย่างเช่นในข้อนี้นะคะ เรามาดูข้อนี้กันเลยนะคะ ว่าวิธีทำมันทำยังไงนะคะ โจทย์ก็คือ สิบสอง วาย ลบสาม เท่ากับ สามสิบหก ลบ y นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนำสามนะคะ ไปสลับที่กับ y มันก็จะกลายเป็น สิบสอง y จากลบก็กลายเป็นบวกนะคะ สิบสอง y บวก y เท่ากับ สามสิบหก จากลบเป็นบวกค่ะ บวกสามนะคะ ที่เราสลับที่ไว้นะคะ ขั้นตอนที่สอง เราเอาอันนี้เราเอา สิบสอง y มาบวก y กันนะคะ มันก็จะได้ สิบสาม เพราะว่าตัวแปรที่เหมือนกันมันก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ สิบสาม y ก็เท่ากับ สามสิบหก เราก็มาต่อตรงนี้กันนะคะก็คือ สามสิบหก บวก สาม ก็เท่ากับ สามสิบเก้า จากนั้นนะคะเราให้นำ y มา มาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เอา สามสิบเก้า เนี่ยค่ะมาหารกับ สิบสาม นะคะ โดยใช้แม่ สิบสาม นะคะ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สาม สามสิบเก้า นะคะ คำตอบ แล้วก็เราก็สามารถรู้เลยนะคะว่า y คือ สาม นะคะ
สำหรับวันนี้การแสดงของเราขอจบเพียงเท่านี้
บาย